เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับพีระมิดประชากรทวีปอเมริกาใต้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็คือทวีปอเมริกาใต้เหมือนกันนะครับ พีระมิดประชากรนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้นะครับ มาสรุปข้ออันนี้ด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้ตอบว่าอะไรดีนะครับ ก็คือในหนังสือภูมิศาสตร์นะครับ หน้าที่ สี่สิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะค้นหาข้อมูลไปด้วยกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวครูจะพานักเรียนค้นหาไปด้วยกันนะ อ่ะ โดยที่เราเข้าไปที่ Google นะครับ เราก็พิมพ์คำว่ารู้ไหม อ่ะ พิมพ์ตามครูไปเลยนะ อ่า พิมพ์ตามครูไปเลยนะครับ อ่ะ ครูจะให้งานหน้าที่ สี่สิบ ไว้นะครับ ให้ทุกคนลองจดกันนะครับ พีระมิด พีระมิดนะครับ พีระมิดประชากรนะครับ ประชากรนะครับ ประชากรทวีปอเมริกาใต้นะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะ ทวีปอเมริกาใต้นะครับ อ่า พศสองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เนี่ย นะครับ และ และพศนะครับ และพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่า ก็คือ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะ ดูที่วิกิพีเดียได้นะ ก็คือกดเข้าไปที่ตรงลิงก์เลยนะครับ อ่ะ โดยที่เราหาคำตอบตรงนี้นะครับ อ่ะ หาคำตอบตรงนี้นะครับ ครูให้หาคำตอบตรงนี้นะครับ ก็คือประเภทประชากรนะครับ ให้สรุปตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่เราสรุปตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เอาประชากรเพิ่ม เอ่อ เอาประชากรเพิ่มปานกลางและเริ่ม เริ่มลดลงเนี่ยนะครับ แล้วก็ประชากรเพิ่มอย่างรวดเร็วนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยครับ ให้สรุปตรงนี้มานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามาดูข้อ อ่ะ ให้นักเรียนแคปรูปไว้นะ แคปรูปไว้นะ ให้นักเรียนแคปรูปไว้นะครับ อันนี้ครูสอน ครูสอนไว้นะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูบีมจะพามาสอนนะ ครูบีมจะสรุปไว้นิดนึงนะครับ ก็คือพี พีระมิดประชากรมีฐานกว้างและ และอายุนะครับ อายุ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ เนี่ยก็คือ ธรรมชาติคือร้อยละ หนึ่งจุดสอง ในกรณีนี้นะครับประชากรวัยแรงงาน ยังคงมีจำนวนมากพอนะครับนี่ครับวัยพึ่งพึ่งพาพึ่งพิง ครับประชากรเพิ่มช้านะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ประชากรลดนะลดลงนะครับแล้วก็ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ ให้นักเรียนแคปรูปไว้เลยนะครับอ่ะแคปรูปไว้เลยนะ อ่ะ แคปรูปไว้เลย นะแล้วก็ไปสรุปเอานะ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้นะครับท่าน มันจะเป็นประมาณนี้นะนักเรียนอ่ะ แล้วก็ ประชากร ลดนะครับแล้วก็เนี่ยแล้วก็หาคำตอบเอานะครับ นะอันนี้มันจะเขียนพอหรือเปล่าเนี่ยนะที่ครูที่ครูให้มาเนี่ย นะ มันมีกี่บรรทัดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองนับดูก่อนนะ หนึ่งสองสามมีสามบรรทัดนะก็คือเขียนสามบรรทัดนะอันเนี้ย ทั้งหมดก็สามบรรทัดแล้วนะ อ่ะ สรุปมา สรุปประชากร มาสองบรรทัดนะครับ สรุปประชากรมาสองบรรทัดนะครับมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับอ่ะ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ปัจจัยใดที่ส่งผลให้พีระมิดนะครับประชากรทวีปอเมริกาใต้พศสองพันห้าร้อยสิบและพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเราสามารถดูในหนังสือดีได้ นะครับโดยที่เราบอกว่ารู้ไหม นะครับอ่ะก็คือ อย่างนี้เลยนะครับ เราจะหาอย่างไรนะครับ โดยที่เราโดยที่เราจะหานะครับอ่าโดยที่เราจะหา นะครับ โดยที่เราจะหาใน Google นี่แหละ นะ ให้ทุกคนสรุปไว้นะครับ อ่ะในหนังสืออาจจะมีก็ได้นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
เชื้อเชิญว่าสัปดาห์หน้า จะเชิญ ในนามมูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้
ปัจจัยนะ ปัจจัยใด ที่ ส่งผลนะครับส่งผลนะครับ พีระมิด พีระมิดประชากรนะครับ ประชากร นะครับเนี่ยเราสามารถค้นหาได้นะมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับดูดูที่ค้นรูปก็ได้นะค้นรูปเนี่ย นะครับเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะกดเข้าไปตรงลิงก์ก็ได้นะมันจะเป็นประมาณนี้ให้ให้ทุกคนแคปรูปไว้นะเนี่ยครับ เนี่ยนะครับก็คือประชากรตรงนี้ให้เราสรุปตรงนี้ลงมานะครับอ่ะครูให้การบ้านตั้งตั้งสามข้อนะ อ่ะสามข้อนะครับสามข้อพอ เนาะให้ทุกคนไปทำมานะครับโอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่ะ
ไม่ต้องมา
<coughs> ส่วนตรงนี้สรุปมานะครับข้อสามก็สรุปมาข้อสี่ก็สรุปมาข้อห้าก็สรุปมานะครับมันจะเป็นมานี้กันเลยนะครับโอเคไหม ทุกคนน่าจะเรียนออนไลน์แล้วแหละนะ อ่ะ
ที่มีปัญหา ความไม่สงบในพื้นที่
เดี๋ยวไปเอาหนังสือมาก่อนนะเพราะหนังสือเนี่ย
ภาคใต้
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเคไหม มันไม่เหมือนกันนะครับไปเอาหนังสือมาก่อนนะ
รู้แล้วมัน
หนังสือน่าจะมีอยู่ในกระเป๋าแหละนะ
กับว่า
หนังสือน่าจะมีอยู่ในกระเป๋า
ทำร้าย
นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ก็ไม่เว้นแม้กระทั่ง
ดังนั้นเดี๋ยวไปเอาหนังสือก่อนนะ
นะครับ คนพวกนี้เลวร้ายมาก นะครับมันเหมือนไฟสุดหอน แต่นั่นแหละครับเพราะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยไปกระตุ้นต่อ ไปกระตุ้นต่อความความรู้สึก ที่อยากจะแบ่งแยกดินแดนที่อยากจะก่อความไม่สงบนะครับเพราะว่าการทำการทำงานพวกนี้มันเป็นธุรกิจหนึ่งนะเขาเรียกว่าธุรกิจ ก่อความไม่สงบทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาก็คือธุรกิจ นะครับคือธุรกิจดังนั้นเนี่ย
นี่ครับหนังสือเล่มนี้ไงครับ
ระเบิดที่โน่นระเบิดที่นี่ระเบิดที่นั่น
อ่ะที่ครูให้มา นะครับที่ครูที่ครูสรุปมานะครับอ่ะ
นำเสนอข่าว นะครับเรียกว่าก็เป็นข่าวรายวันโดยเฉพาะ
เราก็หาคำตอบจากในนี้เลยเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูกันเลย
ร้าย
นะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นกันเลยนะครับอ่ะ เพื่อให้ทุกคนเห็นกันเลย นะครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟัง
นะครับเหตุการณ์ศาลใจใจใต้
นะครับ อ่ะ
นะครับพลเอกเปรมคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดา เหตุการณ์ผ่านไปเพียงแค่ปีเดียว นะครับ
ปัจจัย
ท่านก็ได้การ
นะครับปัจจัยใด
ไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าในอดีต เข้าใจว่าคุณอาจเตาลาน แต่ว่าประธานสภาหอการค้าปัจจุบัน ท่านคงไม่ถนัด นะครับที่จะไปสนับสนุน
นะเดี๋ยวครูหาก่อนนะ
อย่างนั้นนะครับ
ประชากรทวีปอเมริกาเนี่ยนะหน้าสองร้อยห้าสิบห้า นะเปิดเข้าไปนะเปิดเข้าไปตามหนังสือเฮียเลยเอ้ยเปิดหนังสือไปตามหนังสือครูเลย นะเดี๋ยวครูสอนนะ อ่ะ เดี๋ยวครูสอนนะครับ
เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ก็มีมูลนิธิก็คือ
ถ้าใครมีหนังสือเล่มสีอะไรอ่ะ
มูลนิธินี้
เล่มสีเหมือนของครูเนี่ยให้เปิดไปนะมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับโอเคไหมอ่า
แต่มีเลขาธิการ ก็คือพลเอก
เนี่ยครับให้สรุปตรงนี้ขึ้นมานะเนี่ยให้สรุปตรงนี้ขึ้นมา
การสร้าง
นะครับเดี๋ยวปิดกล้องก่อน
หลวงพ่อทวด
นะเดี๋ยวปิดกล้องก่อน นะครับให้สรุปตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับเห็นไหมตรงนี้ให้อ่านตรงนี้ให้ดูนะครับให้สรุปตรงนี้ขึ้นมาไอ้ข้อทั้งหมดเนี้ยให้สรุปตรงนี้ขึ้นมาโอเคไหม ตรงนี้ให้เปิดไปหน้าถัดไปนะครับเป็นข้อสี่ข้อห้าเนาะให้เปิดตรงนี้เข้ามานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยมูลนิธิ
อ่ะพีระมิดประชากรนะครับ พีระมิดประชากรเนาะอ่ะ พีระมิดประชากรมันจะอยู่หน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้สรุปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการสรุปอันนี้มานะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็คือมันจะมีห้าข้อให้ให้ให้นักเรียนทำหน้าเดียวนะครับ โอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม แล้วก็ นี่ครับ ก็คือมาสรุปเอ่อ การคาดแนวโน้มนะครับ การคาดแนวโน้มโครงสร้างประชากรทวีปอเมริกานะครับ ทวีปอเมริกาใต้นะ เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือนี่ก็คือให้สรุปลงมานะครับ สรุปลงมานะครับ อ่า ก็คือเราก็ทำไง นะ เราก็ดูที่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือให้เราทำการมาดูตรงนี้นะครับ เป็นการเป็นบริเวณที่มีสภาพนะแวดล้อมนะครับ เป็น เป็นบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมทาง ธรรมชาติเหมาะสมกับ การดำรงชีวิตเราก็ตอบเข้าไปเลยนะ มันจะเป็นประมาณนี้แล้วแต่ใครที่ต้องการที่จะตอบเข้าไปไม่ต้องตอบตามครูนะ อ่าครูตอบแบบสรุปให้ฟังนะครับ หรือเนี่ยครับธรรมชาตินะครับอ่าธรรมชาติการดำรงชีวิตนะครับ ลักษณะภูมิประเทศภูมิภูมิอากาศเนาะอ่า ก็คือ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ข้อสี่ก็คือ นักเรียนคิดว่า ทวีปอเมริกาใต้นะครับ จะมีปัญปัญหาโครงสร้างประชากรหรือไม่นะครับ ก็คือเราหาที่ เราหาหนังสือเนาะอ่า เนี่ยครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะ ก็คือทำให้ได้รับอิทธิพลทางสังคมและวัฒนธรรมนะครับ แบบยุโรปใต้นะครับ ก็เราก็ตอบเข้าไปเลยเนาะ ไม่ต้องตอบตอบตามครูก็ได้นะ ตอบแล้วแต่ว่าจะตอบอะไรเนาะ ข้อสี่เนี่ย นะครับ อ่า โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครูคิดว่าทุกคนนักเรียนทุกคนน่าจะทำได้นะ นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ให้งานง่ายๆนะ โอเคไหม อ่ะ
เป็นดำริ ประกอบไปด้วยสตูลปัตตานี ยะลานราธิวาส
ถ้านักเรียนเป็นคนวางแผนพัฒนาประชากร ทวีปอเมริกานะครับ ก็คือเราก็ไปค้นหาข้อมูลกันเลย นะครับ ทุกคน อ่ะ เราก็ค้นหาข้อมูลกันนะครับ <coughs> อ่า เราค้นหาข้อมูลนะครับ
ระยะแรกเนี่ยนำเยาวชน ต่อมา
อันนี้สอนตั้งสิบนาทีนะ สอนตั้งสิบนาทีเลยนะครับ
อิสลามนะครับทั้งสามศาสนา เข้ามา ทำกิจกรรมร่วมกัน
ถ้านักเรียนใช่ไหมถ้านักเรียน
นะครับก็เชิญ
เป็นคน
ก็มาสร้างโอกาสในการเรียน
วาง
สร้างประสบการณ์และก็เพิ่มพูนทักษะ
ประชากรใช่ไหม
กรรมด้วยการทัศน
ประชากรนะครับ
ศึกษาแล้วก็มาพักอาศัยกับครอบครัวอุปถัมภ์
วางประชากรนะครับเราก็ค้นหาข้อมูลตามนี้เลยนะครับ อ่าภูมิภูมิศาสตร์เนาะ อ่าภูมิศาสตร์นะครับ ภูมิศาสตร์นะมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ความรู้เกี่ยวกับทางทางมือภูมิศาสตร์นะทางเครื่องมือภูมิศาสตร์มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับอ่า
ในพิธีเปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจชาติรุ่นที่สอง เมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับปีนั้นได้เข้าใจว่าทำรุ่นที่สองแล้วแล้วก็ท่านได้พูดเอาไว้ นะครับด้วยมีข้อความ
นี่ครับ
ลึกซึ้งกินใจ แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนนอกจาก นอกจากความรู้สึกของนัก
ในหนังสือน่าจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวค้นหาให้ดู นะครับ นี่ครับก็คือการวางใช่ไหม อ่ะเราก็ค้นหาเข้าไปนะ อ่าเราค้นหาในหนังสือก็ได้นะ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับอ่า
ขอเรียนตรง
<coughs> มันจะมีประมาณนี้นะครับอ่า คือลักษณะ
เพราะว่า
นะลักษณะประชากร ทวีปอเมริกาใต้หน้าสองร้อยห้าสิบห้านะครับเราก็ดูที่หน้าสองร้อยห้าสิบห้าโอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคปะ นะ อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวก็มาดูตรงนี้เข้าไปนะเออเออเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เราไม่ต้องการชื่อเสียง ไม่ต้องการความ
เนี่ยครับเราก็ค้นหาตรงนี้เข้าไปนะเนี่ย ตอบไปเลยนะครับว่าพบบริเวณกว้างที่สุดของภูมิอากาศนะครับเขตร้อน บริเวณตอนใต้ของบราซิลนะครับเราก็ตอบเข้าไปแล้วแต่ว่าใครจะตอบก็แล้วแต่เลยมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับโอเคมาสรุปไว้เพียงนี้ครับโอเคครับลองไปสรุปกันนะครับโอเคครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
ได้มีความรู้